ครับ ผมนายสุวัฒน์โกเมศและ นางสาวนิรมน เทพเกื้อ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนวัตกรรมหมัดยางยืด นวัตกรรมหมัดยางยืดนะครับมีวัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อทดสอบสมรรถภาพทางกายกล้ามเนื้อส่วนบนนะครับสำหรับกีฬามวยไทยครับสำหรับนวัตกรรมตัวนี้นะครับ จะมีวิธีการใช้งานทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับหนึ่งนะครับจะเป็นรูปแบบการต่อยครับ การต่อยของเรานะครับ สามารถปรับระดับขึ้นและลงได้นะครับ ทุกๆ 10 เซนติเมตร และ ทักษะ ขณะยืนต่อยนะครับท่าทางยืนท่าทางการเตรียมในการตั้งการสำหรับมวยไทยนะครับ ยืนตามนำเท้าตาม แกนหลักมั่นคงนะครับ ขณะต่อยต่อยด้วยความเร็วตรงหมัดตรงนะครับ ด้วยความเร็ว และท่าทางเหมือนกับต่อยการต่อยลมเลยนะครับ ด้วยความเร็วครับหมัดตรงลำตัวนะครับจะไม่เอียง จะไม่ไปตามสายนะครับ จะทำการเกร็งลำตัวไว้ และใช้พลังการต่อยนะครับ ให้โดนเป้าหมายแบบที่สองนะครับ จะเป็นรูปแบบการ ดึงนะครับ หรือการพายเรือนะครับ รูปแบบนี้ครับจะทำการนั่งลงจับบริเวณ ด้านตรงกลางนะครับของท่อนเหล็ก และทำการดึง ซ้ายขวานะครับ ด้วยความเร็วนะครับ ดึงสุดลำตัว ครับท่าเรือพายนะครับ จะได้ ทดสอบพลังกล้ามเนื้อส่วนปีกนะครับ และ การต่อยนะครับท่ามวยไทยจะทำ อยากทดสอบกล้ามเนื้อบริเวณส่วนบนนะครับ กล้ามเนื้อไหล่กล้ามเนื้อแขนนะครับ กล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ ครับสำหรับการวัดผลนะครับ เราจะวัดผลตามแรงดึงของยางนะครับ ซึ่งยางสีเหลืองจะมีแรงดึง 10 ปอนด์นะครับ สีน้ำเงินนะครับจะมีแรงดึง 15 ปอนด์ สีแดงนะครับจะมีแรงดึง 20 ปอนด์ สีเขียวจะมีแรงดึง 25 ปอนด์ และสีดำจะมีแรงดึง 30 ปอนด์นะครับ เกณฑ์การวัดของเรานะครับ แรงดึงในการต่อยนะครับ 10 ถึง 25 ปอนด์จะอยู่ในระดับที่ พอใช้ครับ ส่วนแรงดึงที่ 25 ถึง 45 ปอนด์จะอยู่ในระดับที่ ดีนะครับ และแรงดึง 45 ถึง 75 ปอนด์จะอยู่ในระดับที่ดีมากครับ
การทดลองใช้กลุ่มเป้าหมายนะคะ กลุ่มทดลองของเราก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษานะคะ โรงเรียนเมืองกระบี่ค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะจำนวน 15 คนค่ะ สรุปนวัตกรรมหมัดยางยืด สร้างเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักกีฬา ช่วยฟื้นฟูทักษะหลังการบาดเจ็บ และช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายค่ะ ส่วนของกล้ามเนื้อที่ได้จากการฝึกด้วยนวัตกรรมหมัดยางยืดได้แก่ กล้ามเนื้อไหล่ กล้ามเนื้อแขน และกล้ามเนื้อหน้าอกค่ะ